ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎนะคะ ดูดวงสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในดวงชะตาของท่าน ถ้าท่านทำการค้าหรือท่านกำลังทำหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านระวังโดนโกงนะ อืม ระวังโดนโกง ระวังเสียถูกเสียเปรียบ แล้วก็หรือไม่ก็โดนแบบว่ากระชากรายจ่ายเยอะมาก โดนแบบว่าเสียเปรียบเอาเปรียบแล้วมารู้ที่หลังก็เสียอกเสียใจ หรือไม่ก็ทำเขาเรียกว่าทำงานแล้วรายจ่ายเนี่ยมันแซงรายรับเลย คุณก็จะเครียดในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีเรื่องบริวารที่ต้องดูแล และอาจารย์จะบอกว่าถ้าใครเกิดในชาวราศีกรกฎและมีลูกน้องเยอะๆ พยายามเช็คในเรื่องของสต็อกหรือว่าดูพฤติกรรมอะไรให้ดีนะ เพราะว่ามันมีคนที่คิดไม่ซื่ออยู่รอบตัวคุณอยู่เหมือนกัน ถ้าถามในเกณฑ์ชะตาในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะมีความรักมาที่แบบ เขาเอาจริงๆนะ เขาจะไม่ได้รักคุณเต็มที่ถ้าเขาเริ่มที่จะ เริ่มยืมเงินนะ นะ ในชาวกรกฎนะ ถ้าแฟนคบกันแล้วเนี่ย ถ้าแฟนคบกันแล้ว มีคนเข้ามาแล้วเริ่มมีการยืมเงินเกิดขึ้น คุณระวังนะ จะมีคนเข้ามาหลอกให้รัก แล้วก็จะเสียเงิน เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎข้อก็ดูวิเคราะห์ หรือระมัดระวังเรื่องการคบคนให้มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังเรื่อง คนที่เข้ามาเนี่ย มันคิดไม่ซื่อ นะ เพื่อนสนิทหรือคนรักคิดไม่ซื่อ คนเข้ามาหลอก เพราะฉะนั้นระวังเรื่องความรักในโลกออนไลน์ ความรักที่เป็น มาหลอกให้รัก แล้วไปเป็นมือที่สาม อย่างเงี้ย อืม แล้วทำให้เราเสียอกเสียใจรอคอย เสียตังค์ด้วย โดนหลอกนะคะ ในเรื่องความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะถามว่า ในดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎ ถ้าถามในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้มีงานในเขาเรียกงานรายได้ที่สองที่สามเกิดขึ้น มีคนเข้ามาคุยจะให้เราไปช่วยทำงานโปรเจกต์นู้นนี้นั้นผู้ใหญ่เริ่มเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะไม่คิดว่าผู้ใหญ่อ่ะจะจะเห็นคุณค่าของเรานะคะบางคนนี่ถึงขนาดว่าได้เป็นหัวหน้างานไม่รู้ตัวเลยนะคะ ก็เรียกว่าได้มีโอกาสเติบโตเกิดขึ้น แต่ก็ทำอะไรก็แล้วแต่ ให้พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆ โดยเฉพาะเรื่องคนนะคะอ่ะแล้วทริคนะอ่ะวันนี้นั่งอยู่ในห้องไอพี่กุมารทองก็ถ้าใคร เลี้ยงกุมารทองหรือใครอยู่อยู่ดูไลฟ์นี้ก็อธิษฐานจิตไป ถ้าใครที่เป็นคนไม่ดีเข้ามาให้ เจ้าพี่กุมารทองเนี่ย ปัดไปด้วยนะคะอย่าให้เข้ามาใกล้เรา นะคะอย่าให้เข้ามาใกล้เราเพราะบางครั้งเนี่ย กรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ในอดีตชาติอ่ะมันมาในรูปแบบคนรักพอมาเจอปุ๊บมัน spark เลยนะกรกฎพอเจอปุ๊บ spark ปุ๊บอะไรก็ได้ไม่คิดเลยช่วงนั้นเหมือนแบบเหมือนโดนของเหมือนหน้าตาแบบว่าโอ้ยได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเขามายืมรถยืมลายืมเงินอะไรคือมองดูดีไปหมดเลยแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยมีปัญหาอาจารย์กลัวนะคะเรื่องการถูกโกง ทั้งเรื่องการโกงให้รักและก็โกงในเรื่องของหุ้นส่วนการทำงานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกรกฎระมัดระวังให้ดีเรื่องการคบคนนะคะ คุณ ประวิทย์นะคะตรงมากๆขอบคุณค่ะนะคะคุณ คุณกิตเทพใช่ไหมลูกกิตเทพนะคะศูนย์หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ดนี่สุอาจารย์จะทายไปแล้วป่ะเนี่ยอืมหกศูนย์เจ็ดก็ในดวงชะตาของหนูอะ ถ้า จะทำ ถ้าเป็นคนเขาเรียกว่า เป็นคนที่มี มี ดวงจิตของครูบาอาจารย์หรือดวงจิตของ ในภาคของ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะตามมาตั้งแต่เกิดเป็นคนดวงแข็งมากๆนะแต่ก็ดวงแข็ง ดุ นะแล้วก็เข้มแข็งแต่ใจอ่อนเห็นไหมมันย้อนแย้งเนี่ยเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอะไรก็ต้องระมัดระวังถ้าไม่นั้นก็ถามคนให้ดีเพราะฉะนั้นชีวิตจะเจอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยตลอดก็คือแบบคิดว่าฉันแน่แล้วแหละก็คืออ่าดูดีละดูคนดีดูถึงแล้วล่ะแต่จริงๆแล้วก็ เดี๋ยวก็มีปัญหาโดนคนเขาหลอกอีกแหละเพราะฉะนั้นก็ พยายามอย่าให้คนเข้าใกล้ตัวเราง่ายเกินไปมันก็เป็นการสอนอย่างหนึ่งนะคะอืมต่อมา คุณมิสุรีบอกว่าจะได้ไปทิเบตไหมก็อาจารย์บอกแล้วดวงคุณจะเป็นในลักษณะที่มันก็จะไปไปไปเรื่อยๆเดินทางก็เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสยิ่งใหญ่คุณคนเก่งนะอาจารย์ก็มีโอกาสไปได้แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารหรืออะไรตรงไปตรงมานี่แหละมันก็จะทำให้ มีปัญหาคนได้ง่ายเนอะลูกเนาะอืม นะคะคุณวันวันไพรส์ใช่ไหมคะคุณวันไพรส์นะคะเกิดราศีมีน เลขหกสามสาม โอ้โหวันไพรส์นี่คุณวันนี่ หกสามสามอาจารย์บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอมากแล้วเวลาที่ปะทะกับใครเนี่ยปะทะคารมหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะเซนซิทีฟมาก อืมเพราะฉะนั้นยังไงก็ ดูแลจิตใจตัวเองให้ดี แล้วก็ใช้รถราอะไรต่างๆ ระมัดระวังให้ดี ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ เจออุบัติเหตุ เจอสิ่งใดที่ไม่คาดฝันอะไรพวกนี้ให้ระมัดระวังให้ดี หรือการหลีกเลี่ยงการถกเถียง หรือถ้าคิดว่าเราใจอ่อนก็พยายาม เพื่อนก็ไม่ต้องคบเยอะ <laughs> ดีไหม พูดแบบโบราณ ไม่รู้จะพูดยังไง เออ ก็คือทาอย่างเดียวละกัน เป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ จะเป็นในลักษณะที่ เวลาเสียอกเสียใจก็ฟูมฟายอ่ะ จิตใจอ่อนแอมากๆเลย เพราะฉะนั้นยังไงก็ถ้ามีแฟนหรือมีคู่มีเพื่อนก็หาคนที่เขา ถ้าเราไว้ใจเขาหรือว่าคิดว่าจะคบหากับเขาก็หาคนที่จิตใจเข้มแข็งหน่อยจะได้ไว้คอยเตือนหรือว่าคอยปลอบใจคุณเวลาคุณที่คุณคุณดิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ดวงแบบนี้อาจารย์ให้ระมัดระวังพวก พอแก่ตัวแล้วเป็นโรคซึมเศร้าโรคแพนิคโรคอะไรที่มันมันวิตกอะไรประมาณนี้เพราะว่าจะเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนใจน้อย อืม โบราณเรียกขี้ขี้ใจน้อย อืม
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต